ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าแฟนช่อง สู้คนนะสู้คุณสุคนนะครับผม อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ แอดจะพาไปติดตามสาวลาวกันนะครับต่องวดบ่ต้องมีกักนะครับ บ่ต้องมีกักนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าของพื้นมาลงนะครับบ่แม่นให้พี่น้อง เอฟ ซี ฉะนั้นแล้วอ่ะสูตรไผสูตรมัน สูตรอีฉันต่างหาก <laughs> ไปกันพี่น้อง เอฟ ซี จวดจัดฟาดบึ้มกันโดดพี่น้อง บ่ต้องมีกักพี่น้อง เอฟ ซี บ่ต้องรอมื้อนั้นมื้อนี้บ่ต้องกดรอตัวนั้นตัวนี้หรอกพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งกันนะครับเป็นแนวทางกันเด้อพี่น้อง ของวันจันทร์นะครับ อ่ะวันจันทร์ นะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยี่สิบสามตุลาคมนะครับ ตุลาคมสองห้าหกหกกัน นะครับ เอาต่อไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แอดจะอธิบาย ตัวเลขหรือในคลิปกันเป็นประจำนะครับ เอฟ ซี บางท่านก็คอมเมนต์มาว่าบ่ต้องเว้าหลายนะครับบ่ต้องเว้าเลยก็มี ฉะนั้นแล้วเอาเอาเสียงส่วนหลายนะครับเสียงส่วนหลาย ถ้าบ่อธิบายหรือบ่ชี้แจง ก็บ่เข้าใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับก็บ่เข้าใจ ฉะนั้นแล้ว มีแต่คนเป็นใบ้เท่านั้นที่ห้องที่เฮ็ดคลิปกันนะครับ ที่บ่ปากบ่เว้านะครับเขียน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 อย่างเดียวฉะนั้นแล้ว นะครับต้องบอกต้องอธิบายให้เข้าใจนำแน่แล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอาลาวพัฒนากันนะครับ ลาวพัฒนากัน คือว่าล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับก็ทั่วโลกนะครับ ก็หลายคนหลายมากหน้าหลายตา นะครับความคิดบ่คือกันนะครับ เอาลาวพัฒนาของนะครับหนุ่มสวนยางนะครับหนุ่มสวนยาง หนุ่มสวนยางนะครับ อ่ะหนุ่มสวนยางนะครับนอหนูนะครับ นะครับหนุ่มสวนยาง นะครับ เอาที่นี่ มาเบิ่งกันนะครับเมื่อคืนนี้ เอฟ ซี บ่ได้เข้าไปเบิ่งถ่ายทอดสดหรือไลฟ์สดของแอด ในช่องเก้าแปดพารวยกับพ่อแหล่พารวยกันนะครับ มาเบิ่งมื้อนี้นะครับในคลิปกันเลย ผลออกเลขหกตัวนะครับ สี่ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ แล้วก็เลขสามตัวนะครับเลขสามตัว เลขสามตัวก็มี อ่าศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ เลขสองตัวกับสองศูนย์นะครับสองศูนย์นะครับ อ่ะที่นี่ ให้เบิ่งกันไปนำนะครับว่า อ่าของ หนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมาเป็นจังไดนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับหนุ่มสวนยางให้วิ่งห้ากับหกนะครับ ห้ากับหก หลุดไปนะครับพี่น้องหลุดไปนะครับ หลุดไป บ่เข้านะครับ เพราะว่าออกศูนย์ศูนย์เจ็ดกับสองศูนย์ล่างนะครับบ่เข้านะครับ จับคู่นะครับจับคู่ หกศูนย์นะครับฮอดหกศูนย์เท่านั้นบ่เข้า ของหนุ่มสวนยางเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ยี่สิบหลุดนะครับ นะครับ หลุดคือหลุดนะพี่น้องหลุดคือหลุดเข่าคือเข่านะครับแอดเป็นคนพูดตรงๆนะครับ แอดก็ย้ำหลายเที่ยแล้วนะครับ บอกคือผู้อื่นเขานะครับ เขาอาหลุดก็ว่าเขาสามตัวแตกสามตัวแตกอยู่ประมาณนี้ นะครับฉะนั้นพี่น้อง เอฟ ซี คงจะเห็นหรือได้เบิ่งคลิปของแต่ละอาจารย์หรือแต่ละคลิปของช่องอื่น นะครับบ่ได้พาดพิงเด้อพี่น้องเด้อ เขาตัวหรือเขาเป็นความจริงให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็คงจะเห็นกันแล้วแต่ในช่องของแอดนี่ พูดความจริงเสมอพี่น้อง เอฟ ซี เขาคือเขาหลุดคือหลุดนะครับ นะครับอันนี้หลุดนะครับของพ่อแหล่ไอ้ขนุ่มสวนยางหลุดนะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันหนุ่มสวนยางจะเดินต่อกันบ่นะครับ จะเดินต่อกันบ่ หนุ่มสวนยางนะครับงวดนี้นะครับ งวดนี้ นะครับ วิ่งรูดนะครับวิ่งรูดบนล่างนะครับ วิ่งรูด วิ่งรูดบนล่าง นะครับ <coughs> บาง เอฟ ซี บางท่านก็ว่า ถ้าแน่จริงให้เอาสูตรมาเบิ่งกัน นะครับให้เอามาเบิ่งกันแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่เบิ่งเอาได้สูตรไปแล้วก็บ่เบิ่งแอดเถอะตัวเนาะ <laughs> ฉะนั้นแล้วเอ้า ของแรกของไผของมันคือเพิ่นก็แพงสูตรกันนะครับกว่าจะได้มา ต้องไปเสียค่าคู่ค่าค่ายเลื่อนมากันนะครับฉะนั้นแล้ว นะครับอ่ะ มาเบิ่งกันโลดพี่น้องบ่ต้องรอนะครับบ่ต้องรอกันนะครับ วันนี้นะครับ ให้วิ่งนะครับ วิ่งห้ากับสามนะครับ ห้ากับสาม สูตรนี้เดินดีขึ้นกันพี่น้อง เอฟ ซี สูตรนี้เดินดีขึ้นกันนะครับ วิ่งห้ากับสาม นะครับ ห้ากับสาม นะครับเด่นที่ห้านะครับเด่นที่ห้านะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกัน นะครับ เลข อ่าจับคู่ทั้งหมดจะมีอยู่หกคู่นะครับหกคู่นะครับ หกคู่นะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง เห็นบ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง นะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่ครับ นะนี่ครับหกคู่นะครับหกคู่นะครับ หกคู่ อ่ะให้เบิ้งควบคู่กันไปนำนะครับ นี่ครับของเก่านะครับเบิ้งควบคู่กันไปนำนะครับ เด่นห้านะครับนี่ของเก่านี่ของใหม่นะครับ หนุ่มสวนยางวันจันทร์ยี่สิบสามเด่นห้านะครับ เน้นที่นะครับ ห้าศูนย์ กับห้าสองนะครับ สองคู่สองหางกันนะครับ เมื่อที่แล้วเน้นตัวเดียวนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเบิ่งตัวอย่างหลักฐานควบคู่กันไปนำ ให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้เปรียบเทียบกับใจอาจารย์อื่นๆค่ายอื่นกัน นะครับ อาจารย์อื่นค่ายอื่นกัน ว่าจะมากันบ่นะครับ เอานะครับขอให้โชคหมานกันสู้ขู่สุขคนด้วยพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ ลาวพัฒนาของหนุ่มสวนยางกันนะครับ